กลับมากับล้วงลับตับแตกโชว์ค่ะ
ครับผม
และช่วงนี้คือช่วงซุปตาปาร์ตี้
เย้ คึกคักช่วงนี้คึกคัก
ช่วงนี้คึกคักมากเพราะเราไม่ได้อยู่กันสองคน
ครับผม ใช่
ข้างหลังเราคือแฟนคลับวงเล็บกลุ่มอินดี้คู่ดูโอนักร้องหนุ่ม
วันนี้เขาจะมากระแทกความรู้สึกท่านด้วยเสียงนุ่มๆเหมือนสำลีเม็ดใน
อุ้ย โอ้ยขอเสียงปรบมือต้อนรับลิปตาจากลาบี
เย้
สวัสดีครับ พวกเราลิปตาจาก Love Is ครับ สวัสดีครับ สวัสดีด้านหลังด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เก็บความรู้สึกไว้ในใจลึกๆ เคยได้พูดไม่เคยได้กล่าวบอกกับเธอให้รู้ถึงเรื่องราว ว่าฉันรักเธอ มากแค่ไหน อยากจะบอกอยากจะกอดให้เธอได้รู้ตลอดว่าฉันคิดกับเธอยังไง หลบหน้าเธออยู่ทุกๆวัน เพราะฉันกลัวหัวใจฉันทนไม่ไหวจนต้องเผยความในใจ ใจอยากบอกรักแต่มันไม่กล้าใจมันห่วงหาความกับเธอมาแสนนานก็กลัวที่ฉันบอกไป กลัวใจฉันต้องเปื้อนน้ำตาใจอยากบอกรักแต่มันไม่กล้ากลัวเธอจะรู้ว่าใครคนนี้รักมากแค่ไหน คำว่ารักและหยุดไว้ตรงที่เดิมในหัวใจของฉันคนเดียว
ขอบคุณครับ
โอ้โห สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้
ขอต้อนรับลิปตา
จะ Love is
นี่น้องลิปกับน้องตา
นี่
โอ้
คนไหนลิฟคนไหนตาครับ
ใช่ไหม คนนี้ลิปแน่เลย
คนนี้ลิฟ
ทำไม
เพราะวันนั้นสีตาไง
อ๋อ
ลิปตา
ใช่ไหม ใช่ไหม
ครับผม
ไม่ใช่ครับผม
เอ้าแล้วชื่อจริง
เว้ย
ชื่อชื่อจริงอะไรคะ
ชื่อแทนครับกับคัตโตะครับผม
ครับ
แทแทนกับคัตโตะ
ครับผม
ใช่ครับ
โอ้พี่ก็เรียกลิปตามาสามปีเลยอะ
รายการนี้เนี่ยดูอยู่ที่บ้าน
ครับ
เออ
อยากมาออกนานแล้ว
ชอบรายชอบรายการนี้
เพราะอะไรเพราะอะไร
ชอบรายการ
มากเลย
ได้ตังค์
โอ้ย รายการไหนก็ได้ตังค์หมดแหละแล้วรู้ยังรายการนี้เพิ่งลดค่าตัวไปครึ่งหนึ่งนะ
เออ
อ้าวเฮ้ย
มาสองต้องแบ่งคนละครึ่ง
นี่เทปเทปแรกเลย คนละครึ่ง
ไม่บอกก่อนนะจะได้ไม่ชวนมันมาด้วย
เอา
อ๋อ
มาด้วยเหอะ
วันนี้
ครับ
ครับ
ต้อง unseen ทั้งสองคนทั้งน้องแทนด้วยแล้วก็ลิปคัตโตะด้วย
เรื่องราวของเขา
ครับผม
คัตโตะ
ครับ
รู้จริงหรือเปล่าไม่รู้แฟนคลับข้างหลังเขารู้นะ
แฟนคลับขอเสียงหน่อยครับ
ถ้าแฟนคลับตอบถูกปุ๊บ
ครับรับอะไรครับ
นี่คือของรางวัลส่วนตัวของลิปตา
อันนี้นี่เป็นเหมือนแค่โล่เพื่อจะไปแลกรางวัลที่ใหญ่กว่า
นี
อ่า
อ๋อเป็นเป็น่ใบเบิกทาง
่
ใบเบิกทาง
ใบเบิกทางครับ
เป็นใบเบิกทางครับ
รางวัลใหญ่กว่าคืออะไรครับ
คืออะไร
ก็เรากำลังจะมีคอนเสิร์ตครับซึ่งเสื้อตัวนี้เนี่ยจะเอาไปแลกตั๋วไปชมได้
ครับผม นี่
หมายถึงว่าใครตอบถูกหนึ่งท่านเท่านั้นปุ๊บเอาเสื้อไปแลกตั๋ว
อืม
ใช่ครับ
ได้กี่ใบ
ถูกต้องครับ
สองใบครับไม่หนึ่งคืน
แล้ว
แต่ว่าเก้าอี้สองตัวนี้จะพิเศษ
คือ
ครับ
เก้าอี้สองตัวบนคอนเสิร์ตนี้จะอยู่บนคอนเสิร์ตเลย
คือบนเวที
อยู่บน
คนบ้าบอคอแตกอะไรนั่งบนนี่เนี่ยไม่มี
เฮ้ย
อ่าถือว่าเป็นพิเศษมาก
หรอก
เดี๋ยวนะครับ
สำหรับ
จริงมะ
เออคุณคอนเสิร์ตหรือก๋วยเตี๋ยวหลอดครับ
เฮ้ย
มีเก้าอี้ไปนั่งดูด้วย
คอนเสิร์ต
ครับ
อ๋อในนั่งใกล้ชิดลิปตาเลยว่าเถอะ
ครับ
โอ
คอนเสิร์ตนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
้
Lipta Exclusive Party ครับ
ตอบให้ถูกนะคะ
ครับ
ครับ
เสื้อตัวนี้ไปแลกบัตรเสาที่นั่งนั่งบนเวทีเลย
บนเวที
ครับผม
ครับ
เลย
นี่นะคะ
ห้อยลงมาเลยกินน้ำแก้วเดียวกับแทนเลย
นี่ นี
จริงดิ
โอ
จ่ริงครับ
ครับผมจ้ริงครับ
มา
อ้าว
ครับ
พร้อม
พร้อมแล้ว
เรื่องราววันนี้ unseen นะฮะคิดดูให้ดีว่าข้อไหนไม่ใช่ไม่จริง
ถูกต้อง
ครับ
แค่
คิดให้
ครับ
หนึ่งข้อเท่านั้นมีทั้งหมดสามข้อนะครับ
ดีๆ ใช่ค่ะ
ถ้าพร้อมกันแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
อ้าวไปดูกันเลยครับไป
ไป
สวัสดีครับ พวกเรา Lipta ครับ วันนี้มาในงานแถลงข่าวครับของ Pink Elephant ครับ Music Show ครับ โอ้ ครั้งนี้เนี่ยจะมีเขาเรียกว่ามหกรรมเกี่ยวกับดนตรี
เขาเรียกว่าเป็นที่ที่ศิลปินอยากทำอะไรจะได้ทำของ Lipta เนี่ยเราจะมีมาแจมกับเพื่อนๆของเราคือเจสเตอร์กับพี่ป๊อตนี่ซึ่งคอนของเราเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโชว์ที่สองของทาง
ครับ
Pink Elephant เขานี่ภายในเดือนกรกฎาคม
อ๋อ อืม เอาล่ะเดี๋ยวพาไปดูในงานดีกว่าว่าวันนี้มีใครมากันบ้าง ตามมาเลยครับ มา
สำหรับคำถามแรกครับจริงหรือไม่ครับที่คัตโตะเนี่ยแหละครับสามารถเลียนเสียง สัตว์ได้หลายแบบ หลายชนิดหลายประเภท
หัวเราะทำไม
นี่คุณอธิบายเขาก่อนดิ
ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยทุกครั้งนะครับจะมีการวอร์มเสียงถ้าเกิดแบบว่าเป็นแบบ
ครับ
คนอื่นๆเนี่ยจะวอร์มเสียงแบบฮ่าฮ่าเฮเฮ อ่าอ่ะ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 
เออเออเออ
อ่า แต่เวลาการที่ผมเนี่ยจะขึ้นเวทีเนี่ยผมจะมีวิธีการวอร์มเสียงตัวเอง
ครับ เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เลย
นั่นคือการวอร์มเสียงเป็นสัตว์ต่างๆมา
บ้า ไม่เคยเห็นมาก่อน
ได้ทุกอย่างบอกมาเลย
ช้าง
อ่ะ
ยุง แมงสาบ ชิคชิชิไม่จริงอันนี้ไม่ไม่เชื่อแล้วจริงหรือไม่ ที่คุณคัตโตะจากวงลิปตาเนี่ยแหละครับสามารถเลียนเสียงสัตว์ได้หลายชนิด
จริงหรือไม่ครับ
โอ้
ครับ
โอ้โห
ครับ
ความสามารถเฉพาะตัวเลยนะ
ครับ ครับ
คัตโตะเลียนเสียงสัตว์ได้หลายแบบหลายประเภท
สมัยตอนอยู่โรงเรียนเนี่ยตอนช่วงประถมเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่โรงเรียนเนี่ยเพื่อนๆผมเรียกว่ามนุษย์พันเสียง
โอ้โ
โอ้โห
เห็นไหม
มนุษย์พันเสียง
ห
อืม
มาผมจะลองเทสดู
อ่าลองเทสดู
ลอง
เสียงไก่ หมา ไม่ <laughs> เราทำท่าเหมือน
เขาไม่ได้ทำเหมือนเขาทำแค่เสียง
อ๋อ
พี่พันได้ไหมได้ไหมได้ไหมมีมีเสียงไหมได้ไหม
แมว
ตัวผู้กับตัวเมียต่างกัน
ตัวผู้ ตัวเมีย จะบอกว่าเสียงไก่เสียงหมาเสียงแมวนี่ basic มาก
พื้นพื้น
พื้นพื้น
นะครับ
อย่าอย่าคิดว่าใช่อย่าคิดว่าไม่ใช่ต้องดูดีๆนี่แค่ unseen ข้อแรกนะคะพี่พันธุ์
ผม
ครับ
ไปดู unseen ข้อที่สองกันค่ะ
ไปครับ
เรามาหาคำถามอีกข้อกันดีกว่าค่ะแม่งานนี้เขาเลี้ยงค็อกเทลหรูซะด้วยนะคะเนี่ย
คุณผู้ชมครับเอาละครับตอนนี้ข้างในเขากำลังเลี้ยงค็อกเทลกันอยู่ด้วยครับแต่ว่าวง Lipta ครับจะเข้าไปปนเปกินของงั้นไม่ได้ครับมันถูกเกินไปครับ วงเราก็เลยออกมานั่งทานอาหารกันเป็นเมนูสุดหรูของวันนี้นั่นก็คือ
ทัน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 
เราก็จะนั่งกินข้าวก่อนที่เล่นคอนเสิร์ตกันแต่วันนี้เนี่ย
ครับ
คำถามไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับจริงหรือเปล่าครับที่คุณแทนชอบกินอาหารเมนูต่อไปนี้ครับขอเมนูครับ แทน
เขาเรียกว่าลาบก้อยครับ
โอ้ชอบกินเนื้อดิบเหรอครับ
ชอบมากครับ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 จริงหรือเปล่าครับที่คุณแทนวง Lipta ของเราเนี่ยชอบกินของดิบจริงหรือเปล่าครับ
โอ้โห
ทำไมอะครับ
แทนชอบกินของดิบแถวบ้านหนูคือปอบเลยนะ ไม่ขนาดนั้นนะชอบยังไงน้องแทนบอกเล่าให้ฟังหน่อย
พวกสมมติเวลาเราไปย่างเนื้อเวลาไปกิน Cutto อะไรอย่างเงี้ยคัตโตะก็จะเอาสุกๆหน่อยคือต้มเนื้อหรือว่าย่างเนื้อนานๆเนี่ยผมก็จะสู้สู้ปุ๊บแล้วก็กินเลย
ไอไอไอดิบไม่ว่าไงทำตกนี่ยังกินนะ
หล่นอย่างเงี้ยเหรอฮะ
แล้วบอกผมอาหารพื้นบ้านอาหารพื้นบ้าน
หล่นหล่นตามพื้นบ้านแล้วก็เก็บกิน
ถึงขนาดนั้นก็ชอบชอบกินของดิบๆครับๆใช่ครับก็จะดิบมากกว่าสุกถ้าเป็นส่วนใหญ่
สุกๆดิบ มันมันจะมีต้องติดเลือดติดอะไรด้วยไหม
นิดนึงก็ดีครับ
อุ้ย
อุ้ยนี่คือไม่ชอบเหรอครับ
ชอบ
ก้อยอะไรเงี้ยชอบ
อุ้ย
ไม่ชอบ
รสชาติเป็นไงฮะถ้าเราเรากินแบบดิบๆ
คือ
มัน
ผมว่ามันเป็นธรรมชาติดีครับ มันเหมือนมันมันเราไม่ต้องไปปรุงแต่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ความแบบเนื้อมันดี
จริงไม่จริงไม่รู้แต่สิ่งที่เขาพูดมามันเหมือนใช่เลยนะคะ
ครับ
นี่ไปดู unseen ข้อต่อไปค่ะข้อที่สามค่ะ
ป้าย
ใหญ่ ใหญ่ระดับช้างกับ Pink Elephant Project Cafeteria
คาเฟ่เทีเรียที่สามารถย้ายไปที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้อง
คนนี้เลย
มาดูคำถามข้อสุดท้ายกันค่ะ
ก็นี่เดี๋ยวพอเราอัดอันนี้เสร็จใช่ป่ะอัดลงรับเสร็จ
หลังจากเสร็จงานนี้สอง
อ่า
เราก็
หนุ่มเขามี plan ไปงานอื่นต่อค่ะ
ลงทะเบียนหน้างาน
อ๋อเราต้องทำอะไรบ้างวันนี้
ก็เนี่ยไปลงทะเบียนแล้วก็ถ่ายรูปเดี๋ยวพวกชอนพวกโค้ชพวกอะไร
ว่าแต่หนุ่มแทนเป็นอะไรล่ะเนี่ย
ฮะ
เขาจะมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เป็นไรเนี่ยแทนเหงื่อแตกพลั่กเลย
ลาบแฟนพี่ตูนกำลังมาวะ
ลาบก้อย
ขอบคุณมาก
<laughs> ลาบรัชวินกำลังมาใช่ไหม
ขอบคุณมากอ่ะลาบราชวินกำลังมาแล้ว
แล้วยังไงเนี่ย โอ้เหงื่อแตกพลั่กนะเหงื่อแตกพลั่กนะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวบีบงานต่อนะ
ก็ต้องไปใช่ไหม
โอ้ศึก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 ในมาละ
ไม่ไหวแล้ว ก็เดี๋ยวใครมาเสร็จเดี๋ยวเราก็เนี่ยแหละไปถ่ายรูปแล้วก็เข้าไป
โอเค เฮ้ยนี่มัน นี่มันเข้าไปแบบเป็นสิบนาทีเนี่ยตุ้ย ทำไมจะออกมาเนี่ยคุณผู้ชมครับผมว่าตอนนี้เนี่ยมันผิดปกติแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไปตามดีกว่าครับว่าแทนเนี่ยไปทำอะไรกันเนี่ยโอ้ไปดูกันดีกว่าครับ
ว่าแล้วก็ตามหนุ่มคัตโตะไปหาหนุ่มแทนดีกว่า
เอาละครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปแอบดูกันนะครับว่าแทนหายไปนานขนาดนี้ ทำอะไรกันอยู่ครับตามมาครับ เฮ้ยแทนทำไรอ่ะ เฮ้ย ทำไรอ่ะ
เขียนเพลงเขียนเพลงเขียนเพลง
โอ้โห อือ กลิ่นใช้ย่อยเลยนะเนี่ยอืม
แหมเมื่อกี้มันหนักนิดนึง
ลาบรัชวินนี่ใช้ได้เลยนะ
หนักนิดนึง
ทำอะไรครับเนี่ย
เขียนเพลงครับอยู่ดีมัน อารมณ์มันจะมาก็มา
อารมณ์มาในห้องน้ำ
อารมณ์จะขึ้นก็ขึ้น
ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นเลย
อารมณ์ประเภทไหนครับ
อารมณ์ศิลปินอ่า
โอ้โหนะครับแล้วนี่ทำอะไรมาได้
นี่เขียนเพลงมาได้นิดนึงพอดีเพลงลิปตาต้องแก้บ่อย
โอ้เขียนเพลงมาได้ โอ้นะนี่นี่นี่ดูเนื้อดูดูลายมือเขานะครับอ่านออกไหมครับโอ
<laughs> นี่นี่นี่ เขาเรียก้ว่าเวลาเราเขียนเพลงเนี่ยเรากันไม่ให้คนก๊อปปี้ไง
โอ้
อ่าตั้งไว้ปุ๊บอ่านไม่ออก
เขาเรียกว่าลายมือช่วยครับคุณแทนเข้าห้องน้ำตั้งนานนี่หายไปสิบห้านาที
ครับ
ได้เพลงเลยเหรอครับ
ได้บ้างไม่ได้บ้าง
จริงหรือเปล่าครับ
ครับ
ที่คุณแทนลิปตาเนี่ย
นี่
สามารถเขียนเพลงเพลงหนึ่งใช้เวลาสั้นสุดแค่สิบห้านาทีจริงหรือเปล่าครับ
โอ้โห คุณแทนสามารถแต่งเพลงเร็วสุดๆคือสิบห้านาที
ครับผม
สิบห้าทีนี่คือหนึ่งเพลงใช่ไหมฮะหนึ่งเพลง
หนึ่งเพลง
ใช่ครับก็อย่างเช่นเพลงเอ่อเพลงฝืนของลิปตาเนี่ยก็จะ
อืม
ก็จะเขียนภายในสิบห้านาทีครับ
มันมาจากอะไรคะจินตนาการหรือว่า
มาจากประสบการณ์บ้างมาจากจินตนาการบวกกัน
เทคนิคพิเศษของของน้องแทนในการแต่งเพลงให้เร็วที่สุดคืออะไรคะ
คือเราต้องทำใจให้สบายครับคือถ้าเราไปเร่งว่าเพลงนี้จะต้องเสร็จภายในสิบห้านาทีหรือว่าต้องต้องไปเค้นมันต้องไปเครียดกับมันเนี่ยมันจะไม่ออกเราก็ต้องปล่อยปล่อยมันเลยแล้วให้มันออกมาเอง
เอาละค่ะ มาดูกันนะคะว่า unseen ข้อไหนของลิปตาที่ไม่เป็นความจริง ข้อที่หนึ่งคัตโตะเลียนเสียงสัตว์ได้หลายเสียง ข้อที่สองแทนชอบกินของดิบ ข้อที่สามแทนสามารถแต่งเพลงได้เร็วสุดภายในเวลา สิบห้า นาที
ถ้าพร้อมแล้วยกค่ะ
ยกครับ สูงๆแล้วฮะสูงๆแล้วนะฮะ
คำตอบหลายอย่างหลายอย่าง
พูดง่ายๆคือคำตอบทุกอันนั่นแหละอย่างนั้นน่ะ
ยังไงก็ต้องถูกสักคนหนึ่ง
หนึ่งข้อที่ไม่ใช่ unseen ของลิปตาเลย คือ เอ้ย เฮ้ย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  โอ้ย
ครับ
คือ ข้อ
หนึ่ง
ข้อหนึ่งครับ
และข้อที่ไม่เป็นเรื่องจริงก็คือข้อหนึ่งคัตโตะเลียนเสียงสัตว์ได้หลายเสียงนั่นเอง
น้องแหม่มน้องแหม่ม น้องแหม่มน้องแหม่ม
น้องแหม่มพี่ถามน้องแหม่มน้องแหม่มมั่นใจได้ยังไงทำไมต้องเป็นข้อนี้
ครับ
ก็คือปกติจะเห็นแต่พี่คัดเลียนเสียงแบบพี่นกพี่ป๊อตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าไม่น่าจะใช่
เลียนเสียงคน
ใช่
แต่ว่าเสียงสัตว์นี่มันไม่น่าจะใช่
ใช่
ครับ
เย้ อ้าวมาคุยมาเฉลยเขาปกติแล้วเขาไม่เรียนเสียงสัตว์
ครับ
แต่ว่าเขาเรียนเสียง
เรียนเสียงหลายท่านศิลปินหลายท่าน
อ๋อครับ
เอาพี่เบิร์ดธงชัย
โอเคนะจ๊ะพร้อมนะจ๊ะตุ๊กกี้พร้อมนะจ๊ะ
เฮ้ยนะจ๊ะนะจ๊ะนี่ใช่เลยนะ
ยังเหมือน
นะจ๊ะนะจ๊ะ
วันนี้พี่เบิร์ดจะมาร้องเพลงที่ พี่เบิร์ดคิดว่าทุกคนชอบนะจ๊ะ
ค่ะ
ฝากหัวใจ ให้กันเอาไว้ก่อน เมื่อเราจะต้องห่างเหินไป เพื่อว่าเรา ลำบากอยู่หนใด หัวใจก็ยังมีคน ดูแล
โอ้ คนต่อไปพี่ป๊อต
ใคร สักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน ใครที่เกิดมาคู่กับฉัน ใครคือคนนั้นช่วยมา บอกฉันที
โอ้โหไปแล้วสอง คนต่อไป
ครับ
พี่ป้างค่ะ
ใหญ่เลยเนี่ย
รุ่นใหญ่เลยนะ
ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาดกัน ให้เธอรู้ตัวว่ามีคนคนอย่างฉัน แอบรอคอยอยู่ตรงนี้ รอคอยอยู่ตรงนี้ ฉันนี่ไง
โอ้ย โอ้ บอกตรงว่า ร้องเพลงนี้ไม่ใช่พี่ป้างเหนื่อยคนเดียว คนฟังก็เหนื่อย อยู่งี้บ้างอยู่งี้บ้างนะ
ยังเหนื่อยอ่ะ
เหมือนนะพี่นะ
ใช่ได้
วันนี้ดีใจมากขอบคุณ Lipta มากที่ให้โอกาสกับรายการเรามาถึงรายการเราทั้งสองท่านเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ที่สำคัญคือขอบคุณแฟนคลับ Lipta ด้วย ช่วงหน้า
ครับ
แล้วกลับมากับล้วงลับตับแตกโชว์